งามบ่พี่น้อง เมืองสวีเดนแต่ว่าบ่แม่นอยู่หม้องป้าอยู่ มาอยู่ต่างหาก ย่างเข้าไปตามซอกตามซอยนี่แหละพี่น้องขา ฮะ
I think they have coffee.
อ่า สู้ๆเด้อพี่น้องชาวไทยเฮาน้ำท่วม คนบึงกาฬก็ได้พากันเก็บสิ่งเก็บของ ขึ้นไปข้างบนสูงๆเด้อพี่น้องเด้อ มันมากะทันหันมันก็เอาบ่ทันคือว่าหั้นแหล้วเนาะ พามาเลาะพามาเลาะเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเจ้า บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจั่งใดเลยพามาเลาะเบิ่งพี่น้องขา บ้านเขาเจ้าเด้นี่ อืมดอกอันนี้ก็งามงามนะ มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยว มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยว อ้าวมีตลาดนัดพร้อมตอนนี้ คือจะจะเจาะละบาดเนี่ย เขาเจ้ามีบัตรมีบัตรน้อย บ้านเมืองเขาเจ้าเป็นจั่งซี้พี่น้อง บ้านเขาเจ้า ทางนี้เพิ่นก็ขายอีกค่ะ เศร้า เขาเจ้าขายของพี่น้องขา ขายผ้าขาย นั่นขายนี่ ขายของชำขายของบ่แม่นขายของกินคือบ้านเราเดะ จักมันขายของอิหยังเขาเจ้าพวกแยม พวกแยมแอปเปิลพวกอันนี้ อันนี้ก็ข้าวโพด อันนี้ อันนี้ก็ถั่วซ่าม ถั่วซ่ามพี่น้อง อืมขายหัวหอม